สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมากับช่องตามใจพี่นะคะ วันนี้เรามากันที่ตลาดนัดสวนพฤกษ์ค่ะ จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านแรกค่ะ เราจะมาเป็นร้านไส้อั่วลำพูนนะคะ ตอนนี้ร้านจะขายอยู่ที่ราคาสี่ขีดละ สี่สิบ บาทค่ะ อันนี้เราสั่งเป็น สาม ขีดนะคะ ทางร้านค่ะจะถามเราว่าเราหั่นเลยไหม ทางเราเลือกเป็นหั่นเลยนะคะ ค่ะ ทางร้านก็จะหั่นให้แบบที่เห็นเลยค่ะ ที่ตลาดนัดสวนพฤกษ์นะคะ จะเต็มไปด้วยของเลยค่ะ เต็มสองข้างทางค่ะ จะเริ่มตั้งแต่เช้านะคะ ประมาณหกโมงเช้าค่ะ แล้วก็จะเริ่มเก็บกันประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงค่ะ ต่อมาเป็นร้านขนมจีบนะคะ วันนี้ซื้อเป็นชุดละห้าสิบบาทค่ะ ทุกคนดูค่ะ ขนมจีบร้อนๆ อุ่นในซึ้งเลยค่ะ เวลาทานก็จะ อุ่นๆ แล้วก็ร้านนี้รสชาติดีค่ะ เคยซื้อมา สามสี่ ครั้งแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็นกล่องนะคะ จะเป็นชุดละ ห้าสิบ บาทของที่เราสั่งไปค่ะ ในชุดจะได้ ยี่สิบ ลูกนะคะ ขนมจีบ และอีกอย่างหนึ่งที่แบบเด็ดมากเลยนะคะ ของร้านนี้คือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเขาจะไม่ใช่น้ำจิ้มเป็นจิ๊กโฉ่วนะคะ แต่จะเป็นน้ำจิ้ม หวานๆ แล้วก็มีพริกเผ็ดๆค่ะ แก้เลี่ยนได้ดีมากค่ะ ได้แล้วค่ะ จ่ายตังค์ ต่อไปค่ะ เราจะไปกันที่ร้านข้าวแกงค่ะ พอดีพ่ออยากกิน ก็เลยดูเป็นผัดพริกขิงค่ะ แกงร้านนี้มีหลายอย่างมากเลยค่ะ จะมีเป็นแกงใต้ มีเป็นผัด มีของทอด แล้วก็วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีค่ะ ฝนตก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ เราก็เลย ลุยฝนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นร้านหมูปิ้งค่ะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาถูกค่ะ ราคาไม้ละสามบาทนะคะ จะเป็นหมูปิ้งโบราณค่ะ จะเป็นแยกแบบชิ้นมันกับชิ้นเนื้อแบบชัดเจนเลยค่ะ วันนี้ไม้สั่งมาสามชุดเลยค่ะ หนึ่งชุดก็จะอยู่ที่ยี่สิบบาทค่ะ ได้เจ็ดไม้ ค่ะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นทอดมันกุ้ง มีของขายเต็มเลยค่ะ แต่ว่าร้านที่เราจะมานะคะ จะเป็นร้านไส้กรอกค่ะ เป็นเชิงของแช่แข็งค่ะ มีทั้งไส้กรอก เบคอน พวกของทอดต่างๆ นักเก็ต เฟรนช์ฟราย วันนี้ที่ไมค์เลือกซื้อมาค่ะ เป็นเหมือนไส้กรอกเยอรมันค่ะ เป็นอันนี้เขาจะขายเป็นลักษณะของครึ่งโลนะคะ ก็เลยซื้อมาถุงหนึ่งค่ะ มาลองชิมค่ะ ลองเอามาทอดที่กระทะเทฟลอนนะคะ ก็อร่อยเลยค่ะ หนังกรอบค่ะ สุดท้ายค่ะจะเป็นขนมไทยนะคะ จะมีเป็นพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ แล้วก็จะมีขนมอีกหลายอย่างเลยค่ะ มีเผือกกวนด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะนี่จะเป็นราคาของที่ไมค์ซื้อนะคะ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ